เหลียวเบิ่งนา สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกะสบายดีเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวปูกะออกมาเฝ้าตากล้าเนาะพี่น้อง ประมาณอันบ่าย 1 งัวกะมาแต่หากินเนาะพี่น้อง เพราะว่าหากินตามไฮ่นาของเจ้าของนี่แหละเนาะ ไปเขตอื่นบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดกะตกกล้าเอากล้าเอามุ้งเนาะพี่น้อง ฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วเนาะ งัวควายกะต้องเบิ่งเองเนาะ ฮักษาอยู่นาเจ้าของหรือว่าเลี้ยงเนาะพี่น้อง นี่แหละ กล้าของสาวปูกะยาวเติบนะพี่น้อง สิลงไปเบิ่ง นี่กล้าอันที่แบบว่าหว่านแล้วกะเอาดินถมไว้กลบไว้เนาะพี่น้อง นี่มันกะงามแหละเนาะ เกิดแบบว่าพอดีเนาะ บ่ถี่บ่ห่าง พอดีเป็นกีบงามเนาะพี่น้อง หลายคนเนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาจุ่มกันเนาะ งัวกะหลายเจ้าเนาะ สิว่างัวเจ้าเดียวกะบ่แม่นเด้อ หลายคนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่นาเขตอันเดียวกันเนาะ นี่จุ่มกันหลายคนเนาะพี่น้อง สาวเตยกะมาเนาะ นั่งลัดงัวนำกันเนาะพี่น้อง แล้วกะสาวลัดเนาะพี่น้อง
โดย สบายดี
ฝากซ่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ชื่อซ่องเจ้าว่าชื่อจั่งใด
ชื่อซ่องว่าสาวลัดบ้านนาเด้อ เข้าไปติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากทุกคนเข้าไปติดตามสาวลัด ให้เป็นกำลังใจสาวลัดแหน่เด้อจ้ะ
ฝากเพิ่นแหน่เนาะ อันนี้คืออาแท้ๆของสาวปูเนาะพี่น้อง อาลัดเนาะ เพิ่นมาแต่ไสก็ลืมเลย มาแต่คำม่วนพู้นเนาะพี่น้อง
โดย
คำม่วนหรือท่าแขกกะบ่ฮู้เนาะ
คำม่วนท่าแขกอันเดียวกันหั้นแหละเนาะ
นี่เนาะ นั่งจุ่มกันเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ <laughs> เปขาดมาเจ็บบ่ <laughs> โอ้ย
ได้ขึ้นมานั่งเทื่อที่ 2 นี่ได้นี่นะ
เปขาดวานนี้แล้วบ่ นั่งสนุกโพด พี่น้องเอ้ย ผู้
บ่ได้ออกบ่
มีกล้าใหม่กล้าเก่าอยู่เนาะ ทางนั้นกะเป็นกล้าใหม่เนาะพี่น้อง งัวผ่าอึกกระทึก กะอย่ามันดอก ยังบ่ทันออกงอกเนาะ ผ่าไปโลด นี่กะนั่งลัดงัวนี่เนาะ กินลมชมวิวไปนำเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้เด็กน้อยก็หลิ้นอยู่ในตะล่างเถียงเนาะพี่น้อง ก้าก็หอมๆเนาะพี่น้อง เป็นข้าวพันธุ์ใหม่เนาะ หอมขนาด อันนี้เป็นข้าวกลางเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบจำเป็นต้องหว่านก่อนเนาะ เกี่ยวข้าวดอแล้วจั่งเกี่ยวข้าวกล้าเนาะพี่น้อง ใกล้อันตาก้าแบบนี้เนาะพี่น้อง จูบอันนี้ก็สิไล่เพิ่นขึ้นเนาะ เขาได้กินเทื่อหนึ่งถือว่ายามเลย เฮ้ย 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 โอ้ย ไล่บ่ไปเนาะ คันบ่มีไม้เนาะพี่น้อง สิไล่เพิ่นขึ้นเนาะพี่น้อง เบิ่งซี่โครงของงัวเนาะพี่น้อง นี่ งัวมันหลายปีแล้ว มันเฒ่าแก่ตามกาลเวลาแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีหยังอยู่ยงคงกระพันเนาะ แม้แต่คนและสัตว์เนาะพี่น้อง หากว่ากล้องสาวปูสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อเนาะพี่น้อง คือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกเนาะ ชาวนาฮอดยามนี้บ่ได้รอถ่าหยังเนาะ นอกจากรอถ่าฝนเนาะ พะรังก็หึมๆ ฮ่ำๆ เนาะพี่น้อง นี่คือก้าหว่านใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นกะถมคือกันเนาะ งัวก็ลงไปเหยียบหลายเทื่อแล้วเนาะ เหยียบก็ปลอดภัยอยู่เนาะ เพราะว่าอันมันยังบ่ทันออกงอกมาเนาะ บัดนี้สาวปูก็สิพามาเบิ่งน้ำในหนองว่าได้ส่ำใดแล้วเนาะ นี่นะพี่น้องเอ้ย หนองก็หกเนาะ พอปล่อยปลาแล้วได้นี่เนาะ ปลาก็ใหญ่ไวเนาะ ถ้าปล่อยเนาะ มีแต่ผักเกษตร ผักบงเนาะพี่น้องนะ ผักบงเนาะ ก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะพี่น้อง นี่ผักเกษตรเนาะพี่น้อง หกแล้วเนาะพี่น้อง บ่ทันสิได้กันเนาะ น้ำก็มีแต่ทางกลางอันนี้ เหมาะแก่การปล่อยปลาเนาะพี่น้อง อดใจรอเนาะ อีกบ่โดนก็ได้ปล่อยปลาเนาะพี่น้อง ไฮ่นาที่มีน้ำมีไฮ่เดียวอันนี้เนาะพี่น้อง กายหั้นกะเป็นนาโนนเนาะ แนมเบิ่งนาสาวปูก็ฮู้ว่ามันค้อยเนาะพี่น้อง มันโนนคือโนนคันไดเนาะ เวลาอันฝนตกมาน้ำก็สิค้างบ่อนเดียวเนาะพี่น้อง สรุปแล้วบ่มีน้ำเนาะนาสาวปูค่ะ นาคนอื่นมีน้ำ แต่ว่าฝนตกมานาสาวปูมันบ่มีเนาะ เพราะว่าเป็นนาใหม่หรือว่านาหากะซาวใหม่เนาะพี่น้อง อันนาท่งนี่เนาะพี่น้อง ฝนตกมาน้ำก็บ่อึดเนาะ เพราะว่าอันนาเพิ่นซาวได้ 50-60 ปีเนาะพี่น้อง มันก็เลยมีน้ำเนาะ นาฟังเบิ่งเนาะ นาเพิ่นก็เพียงเนาะ ต่างจากนาสาวปูแฮงๆ เนาะพี่น้อง แนมขึ้นไปทางพู้น ทางโคโค่พู้นเนาะ สั่นจิกลิกขึ้นหน้าผากมาว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่แฮงงามเนาะ ตาก้านี่เนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็อยากหลก อยากให้ฝนตกไวๆ เนาะ ปีนี้แฮงบ่มีคนดำนาเนาะพี่น้อง อันน้องชายก็เมือเฮือนเมียแหละเนาะ สงสัยอันขึ้นแต่ดำนาก็สิได้ไปเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง น้ำมันก็แพงช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ เดี๋ยวเบิ่งนาเจ้าของเนาะพี่น้องกับนาคนอื่นนี่ นาคนอื่นเพียงคักเนาะ นี่คือเขตแดนนานะพี่น้อง ก็คือไฮ่ตาก้าแหละ นาของสาวปูเนาะ กายหั้นนาคนอื่นเนาะ ก็ขึ้นขึ้นขึ้นไป ก็บ่หลายเนาะพี่น้อง มีน้อยก็กินน้อยเนาะ มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะพี่น้อง งัวกำลังทยอยขึ้นมาเนาะ ฝนสิตกเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกอยู่พู้น อยู่ฝั่งเบื้องนั้นเนาะ อยู่ข้ามห้วยไปอีกเนาะพี่น้อง นี่ เจ้าไล่มา ข้อยไล่ไปเนาะพี่น้อง ไล่ในละแวดล้อม ไล่งัวในละแวดล้อมนาของเจ้าของเนาะ ไล่เวียนไปเวียนมาเนาะ คือบ่ให้มันลงไปกินข้าว บ่ให้มันลงไปกินก้าในตะกร้าเนาะพี่น้อง มันกินเทื่อหนึ่งถือว่ามันลงไปเลยเนาะ มันย่ามเนาะพี่น้อง มืดครึ้มเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่บ่าย 2 เนาะ งัวก็อ้วนไปอ้วนมาเนาะ วนเวียนอยู่ แต่อันเวลา 4 โมงกว่าแล้วเนาะ ทยอยไล่งัวทยอยกลับคอกกลับแหล่งเนาะพี่น้อง บ่ได้ไล่เมือเฮือนดอกเนาะ ไล่อันเข้าคอกเจ้าของแหละ เพราะว่าคอกก็อยู่ในอันนาเนาะ แตกบึมๆ บั่มๆ งัวก็ได้เนาะพี่น้อง จักงัวผู้ใดเสีย มีอันงัวหลายเจ้าเนาะ ฝนตกอันหยิๆ เนาะ อันหว่างใดนี้เนาะพี่น้อง ฝนหากะเอื้อนเนาะ ตกประมาณ 2-3 นาที แล้วก็มาหยุดเนาะพี่น้อง ตกบ่แฮงเนาะ งัวไล่ผสมพันธุ์กันเนาะ พอแฮงพอ นี่คือความวุ่นวายของแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง งัว <laughs> วุ่นวายอีหลีเนาะ อึกกระทึกอยู่ โอ้ โตแม่โตเดียวเนาะ แล่นนำพุ้น บึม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  วุ่นวายเนาะแต่ละมื้อค่ะ <laughs> เรื่องวุ่นๆ ก็ได้จบลงเนาะ ไล่งัวเข้าคอก แต่ว่างัวบ่เห็นโตหนึ่งเนาะพี่น้อง มันแล่นไปนำงัวเขาเนาะ คลิปสาวปูกะสิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง